สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาคุยกันต่อเลยนะมาคุยกันต่อเมื่อกี้คุยกันเกี่ยวกับ การที่มาทำ บ้านสวน บ้านสวนโมเดลหรือว่าบ้านสวนนั่นแหละครับ เราก็เป็นมือใหม่นะครับฝากพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับช่วยกันแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสิ่งที่เราทำ มันถูกหรือมันผิดหรือว่ามันยังไงหรือเปล่าครับต้องลงทุนทีเดียวสร้างคอนโดเลยหรือเปล่าหรือว่า แบบกระท่อมแบบนี้ได้ครับเดี๋ยวลองแพนไปที่กระท่อมของเรานะครับ ลองแพนไปดูนะครับ แบบนี้ ผมว่าแบบนี้ก็ ค่อยๆเริ่มสร้างไปครับแบบนี้ ทำกระท่อมจากไม้ไผ่นะครับทุกคนไม้ไผ่ก็หาได้จาก ที่เราปลูกไว้นี่นะครับ ทางนู้นครับ นี่ครับกอใหญ่ครับ ชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ อยู่นู่นนะครับกอใหญ่มากนะครับเราก็ตัดเอาจากในสวนของเราที่เราปลูกไว้นะครับพื้นที่ที่เราที่เราทำการเกษตรนี่ก็จะมี นี่แหละครับ ยาวลงไปด้านล่างนู้นนะครับส่วนตรงกอไผ่หลังกอไผ่ไปนู่นนั้นจะเป็น คลองน้ำครับทุกคนคลองน้ำนะครับน้ำไหลทั้งปีเลยนะครับ ที่นี่วังน้ำเขียวนะครับทุกคนนะครับบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนกลางคืนอากาศเย็นมากๆครับทุกคนนะครับ ดังนั้นกระท่อมบ้านสวนของเรา จึงไม่ต้อง มีอะไรมากครับไม่ต้องมีข้างฝาไม่ต้องมีอะไรครับเราต้องการ ดูดดื่ม บรรยากาศนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูดดื่มธรรมชาตินะครับทุกคนนะครับพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ส่วนแปลงผักที่ปลูกนี่ก็มีอะไรบ้างครับมีต้นหอมนะครับมีต้นหอม มีผักชีนะครับ ที่ยังไม่เห็นมันขึ้นเท่าไหร่นี่เป็นผักชีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่ผักชีกำลังขึ้นนะครับ อายุยี่สิบวันเองนะครับทุกคนผักชีนะครับ ตอนนี้ราคาดีมากครับทุกคน ราคาดีมากครับท่านผู้ชม นี่เป็นต้นหอมนะครับหอมแบ่งนะครับ เมื่อหอมแบ่งโต อายุได้การเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราก็จะไปส่งตลาด เองนะครับตลาด ตลาด ลอนแขวนนะครับทุกคนนะครับ เราไปส่งตลาดเองเลยนะครับหลังจากเราเหลือจากการทำกินปลูกด้วยกินด้วยนะครับเราก็เอานำมาไปขาย ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ
เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า ผักสดสดจากสวนจ้า ใกล้หมดแล้วจ้า เร็วเร็วเร็วพ่อแม่พี่น้อง
แบบว่า ปลูกแบบผสมผสานกันไปครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูแต่ละอย่างนะครับ แต่ละอย่างใน ในที่ ในที่แบบนี้ที่ แบบนี้เราสามารถปลูกอะไรได้มั่ง ไอ้ที่เราแบ่งมาทำ บ้านสวนเนี่ยมันแค่พื้นที่ สิบไร่นะครับทุกคนสิบไร่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นหอมตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับว่าต้นหอมที่เราปลูกอะ ตรงนู้นนี่มันก็จะพร้อมจะออก เก็บเกี่ยวออกสู่ตลาดแล้วครับทุกคนนะครับ อีกสิบวันออกแล้วนะครับทุกคน อีกสิบวันก็ได้การเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำหรับแปลงนู้นนะแปลงที่เราถ่ายทำอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นมันสำปะมันสำปะหลังแบบผสมผสานหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีนะครับก็คือให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวทั้งปีเลยนะครับทุกคนนะครับ ซึ่งรายได้ตรงนี้ก็จะหมุนเวียนทั้งปีเช่นกันครับ ส่วนระบบน้ำเรามีอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะติดเครื่องรดน้ำผักกันนะทุกคนไปกันเลย คลองน้ำเราอยู่ท้ายสวนตรงนู้น นี่ คลองน้ำเราอยู่ตรงนี้ หัวใจหลักในการรดน้ำผัก
ชุก
จะสูบน้ำขึ้นมาจากท่อนู้นมาท่อนี้ นี่เราก็เปิด ไป ท่อก็จะยาวไปเรื่อยๆ ไปเราไปดูหัวสปริงเกอร์กันทุกคน นี่เราทำการเปิดเครื่องแล้ว สปริงเกอร์เราก็ทำงานแบบนี้ทุกคน
ระบบไฟก็มีอยู่แล้วครับถ่ายสายไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยระบบไฟฟ้าก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ได้ใช้พลังงานทดแทนจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่า เรามีไฟฟ้าอยู่แล้วมันก็มีความสะดวกเพิ่มขึ้นครับ เราก็ใช้ตู้เย็นได้ดูทีวีได้นะครับแต่สิ่งเหล่านี้เพื่อเรา เราจริงๆแล้วเราเราหนีหลีกหนีความเจริญความสุขความสะดวกสบายมานะครับเราก็ใช้ชีวิตแบบ บ้านสวนจริงๆครับเราใช้ชีวิตแบบบ้านสวนจริงๆ อยากได้บรรยากาศบ้านสวนจริงๆนะครับ ความสุขสบายจึงไม่ค่อยสำคัญสำหรับพวกพวกเราเท่าไหร่นะครับ พืชผักที่ปลูกก็สามารถนำมาทำอาหารได้เช่นเคย นะครับ เอามา แต่งสาวชะอมกันครับ ด้วยทีมงานของเรานะครับทีมงานของเรากำลังแต่งสาวชะอมอยู่นะครับทุกคนนะครับ ชะอมบ้านสวนนะครับ วันนี้ถือโอกาสครับมีเวลา หลังจาก ว่างเว้นงานแล้วเราก็มา แต่ง สวน บ้านสวนของเราก็คือปลูกชะอมไว้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยปลูกชะอม กำลังแต่งสาวชะอมอยู่นะเป็นชะอมไร่หนามนะทุกคน อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปสักระยะหนึ่ง สี่ห้าเดือนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกนะครับ ว่าหลังจากเราแต่งสาวชะอมไปแล้ว ผลที่ได้มันคืออะไรนะครับทุกคนนะครับ อย่างเลยนะครับทุกคนนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับมากันต่อนะครับส่วนชะอมนี้เราก็ได้ เราได้มาจากกิ่งกิ่งตอนนะครับท่านผู้ชมครับ เรา เราซื้อมาจากกิ่งตอนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี แทมมารีนด้วยครับแทมมารีนก็คือมะขามนะครับทุกคน มะขามแทมมารีนนะครับ แล้วก็ชะอมนะครับ แล้วผัดใบอีตูนะครับ ใบอีตู เอาไว้ แกงกับ แบมบูนะครับแบมบูชูตนะครับ นี่นะครับ นะครับมีต้นต้นจิกด้วยนะครับต้นจิกครับ เห็นไหมครับ เราปลูกผสมผสานทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ในพื้นที่สิบไร่ของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ มีต้นทุเรียนด้วยครับท่านผู้ชม มีต้นทุเรียนด้วยนะเดี๋ยวต้องกลับไปที่ต้นทุเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นมะปรางนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราพูด เราปลูกแซมเข้าไปนะครับนี่ต้นมะกอกนะครับเป็นมะกอกน้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนครับต้นทุเรียนนะครับ เรารีวิวสวน บ้านสวนง่ายๆนะครับบ้านสวนง่ายๆว่าเราปลูกอะไรไปบ้างนะครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในในรายการของเรานะครับ รายการบ้านสวนนะครับรายการบ้านสวนนะครับ รายการบ้านสวนของเรานะครับ มีต้นฝรั่งไหมครับ มะม่วงก็มีนะครับมะยมก็มีนะครับเนี่ยครับ ข้าวโพดก็มีครับ <laughs> กล้วยก็มีครับกล้วยก็มีนะครับต้นกล้วยก็มีนะครับ ปลูกผสมผสานเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกษตรพอเพียงและเพียงพอนะบ้านสวนนะครับบ้านสวน เราก็มือใหม่นะครับผิดถูกประการใดนี่ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยสามารถ เม้นมาแนะนำกันได้ครับคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยนะครับ ว่าปลูกปลูกนั้นดีไหมปลูกอันนี้ดีไหม นะครับแนะนำกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังแต่งกิ่งสาวฟันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเสร็จครับ ท่านผู้ชมครับมาต่อเลยนะครับยังรีวิวไม่จบนะครับส่วนอันนี้ก็ เป็นต้นกล้วยบ้านสวนที่เราได้ทำการปลูกไว้นะครับ เราปลูกผสมผสานกันนั้นอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับก็มีต้น กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์สายพันธุ์น้ำว้านะครับทุกคนน้ำว้า นู่นครับยาวสุดไปนู่นมีกล้วยไข่ก็มีนะครับกล้วยไข่ก็มีนะครับอยู่ท้ายสวนนะครับ มุกครับก็มีนะครับ กล้วยหอมก็มีนะครับ บ้านสวนนะครับบ้านสวนเราก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมาต่อจากที่ผมแพนให้ดูเมื่อกี้นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็เก็บพันธุ์หอมแบ่งไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับพันธุ์หอมแบ่งของเรานะยังมีเยอะนะเดี๋ยวผมให้ให้เข้าไปดูข้างในด้วยนะครับพันธุ์หอมแบ่งนะครับ พันธุ์หอมแบ่งเนี่ยเราได้จากพื้นที่บ้านสวนของเรานะครับเราเก็บพันธุ์ไว้นะครับ แล้วสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเราต้องการตากหรือว่าผึ่งแห้งนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะครับทุกคนถึงจะเอาไปจิ้มลงแปลงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องรอให้มัน แห้งได้ที่ได้ ของมันแล้วครับ ประมาณสามเดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ผลผลิตประมาณนี้ครับ นี่ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ผลผลิตของเราเนี่ย เราเอานำเอาไปขายไหนนะครับ ผมก็มีนำออก สู่ตลาดนัดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ตลาดนัดที่เราออกนะครับ โอเคครับ ลงรถของเราทัดตากล้องครับตากล้องเกิดการสะดุดเล็กน้อยครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปเร็วๆเลยนะครับนี่ครับโรงรถของเราก็ทำจาก ง่ายๆครับทำจากโครงสร้างไม้ไผ่นะครับ บ้านสวนครับไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายครับ บ้านสวนนะครับ ขอให้มีแรง มีกำลังใจทำครับ รับรอง ก็จะได้แบบนี้เลยครับ มันกันแดดกันฝนได้จริงครับทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเราก็มีทำน้ำทำน้ำทำน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยครับนี่ครับ เพื่อการเกษตรบ้านสวนของเรานะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมครับ ที่ผมพูดเมื่อ ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยครับให้ดูข้างหลังนะครับ ที่นอนก็จะเป็นแบบนี้ครับ นอนง่ายๆครับท่านผู้ชมนอนง่ายๆเอาบรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศนะครับ ที่นี่วังน้ำเขียวนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคครับ คลิปต่อไปเราก็จะ ให้ดู อะไรต่อไปนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของใครบางคนนะครับที่อยากมีบ้านสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปต่อๆไปเราจะรีวิวเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวหรือว่าพืชเศรษฐกิจ บ้านสวนของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ